วัสดีครับ พบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ เกษตรนานาฟ้าประทานนะครับ กับผมสวัยโยโพนะครับ คลิปนี้นะครับยังคงอยู่ที่โรงเรือนเห็ดที่ทำใหม่นะครับ กว้าง2เมตร70และยาว 9 เมตรนะครับ ที่บอกว่าใส่ 5,000 ก้อนนะครับ ก็เนื่องจากว่าครั้งนี้เรียงผ่านไปเอาเห็ดเข้ามาอบเรียบร้อยนะครับ ผมก็มีคลิปทั้งการอบแล้วก็การเปิดดอกเห็ดไปแล้วนะครับ ทีเนี้ย ตอนนี้เห็ดก็ออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเห็ดบดเห็ดลมหรือเห็ดกระด้างนะครับ จะบอกว่าใช้คำว่าเห็ดบดแล้วกันนะครับ เรามาดูนะครับเนี่ยดอกเห็ดออกมาแล้วนะครับ เนี่ยออกมาสวยงามมากนะครับ นี่นะครับ จะเห็นว่าออกมาเนี่ยดอกสวยงามมากดูดอกเห็ดนะครับ ทั้ง ดูค่อนข้างจะสมบูรณ์ แล้วก็มัน มีความเขาเรียกว่ามีความเอิบอิ่มของดอกนะครับ เนี่ยนี่นะครับ ประมาณนี้นะครับ พอเห็ดออกมาประมาณนี้เราก็จะเริ่มตัดนะครับ เนี่ยประมาณนี้นะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็จะเริ่มตัดแล้วก็เก็บเกี่ยวนะครับ ผลผลิตที่ออกมา แต่ถุงเห็ดเนี่ยบางถุงนะครับที่ ออกยังไม่หมดนะครับ เราก็อาจจะยังไม่ตัดเรายังคงไว้นะครับ เนี่ยถ้าเกิดว่าออกมาอย่างนี้นะครับนี่ ประมาณนี้นะครับ ประมาณเนี้ยแบบเนี้ยเราก็จะตัดถุง พอตัดถุงปุ๊บแล้วก็พอออกแบบนี้แบบนี้ตัดถุงปุ๊บแล้วเราก็ปล่อยให้มาให้บานประมาณนี้นะครับ ให้ออกดอกมาประมาณขนาดเนี้ยเราก็จะเริ่มตัดนะครับนี่นะอย่างนี้นะครับ เรามาดูอีกฝั่งนี้นะครับ นี่นะครับ มาดูอีกฝั่งนี้เลยนะครับ ฝั่งนี้นะครับก็สวยงามครับ นี่นี่นะครับ ออกมาสวยงามนะครับ ส่วนมากก็ออกประมาณณตอนนี้นะครับ น่าจะประมาณสัก 70% นะครับ ออกมานะครับ ดอกสวยงามมากนะครับ ในการอบเห็ดนี่นะครับ ผมก็ลงคลิปไปเรื่อยๆ บางอย่างก็อาจจะไม่ละเอียดนะครับ แต่ก็จะอัปเดตให้เรื่อยๆนะครับสำหรับ ผู้ที่ติดตามนะครับสำหรับเกษตรอาณาฟ้าประทานนะครับ เนื่องจากว่าผมก็ทำหลายอย่างนะครับ แล้วเห็ดนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่งที่สำคัญและผมทำมานานนะครับ เกือบจะ 20 ปีแล้ว ดังนั้นก็สำหรับเห็ดเนี่ยมันก็มีทั้งเห็ดขอนนะครับ เห็ดนางฟ้า เห็ดนางลมดำนะครับ เห็ดฮังการีแล้วก็อันนี้ก็เป็นเห็ด กระด้าง ถ้าเป็นทางอีสานพูดนะครับ แล้วก็หรือว่าเห็ดบดเห็ดลมนี่แหละครับ ก็ครั้งนี้ก็หลังจากที่ทำโรงเรือน แล้วก็บ่มแล้วก็เอาเข้ามานะครับ แล้วก็จนตัดถุงนะครับ แล้วก็มีผลผลิตออกมาอย่างนี้นะครับสำหรับใครเห็นคลิปนี้นะครับ สนใจอยากจะถามข้อมูลนะครับ ก็โทรถามมาได้นะครับ กับเกษตรนานานะครับ ก็เบอร์โทรก็ 0898451573 นะครับ ก็สามารถที่จะโทรมาได้นะครับ มาดูนะครับ ทางนี้ก็สวยงามนะครับนี่ สวยมากนะครับ วันนี้ก็คง นี่นะครับ ทั้งหมดเนี่ยสำหรับโรงเรือนนี้นะผมคาดไว้นะครับ น่าจะประมาณสัก 70 กิโลขึ้นนะครับ อันนั้นเนี่ยก็วันนี้ก็จะรีบเก็บก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับสำหรับเกษตรนานาฟ้าประทานคนไหนเห็นว่าคลิปนะครับเป็นประโยชน์นะครับ พี่น้องก็ลองกดติดตามแล้วก็จะได้ดูคลิปใหม่เรื่อยๆนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ